เนี่ยเอาแค่ทานอย่างเดียวนี่ดึงเข้าสู่วิปัสสนาได้ไหมได้ แต่ขอให้ทำให้ถูกนั่นเองเพราะนั้นก็คือทุกครั้งที่ให้ทานขอให้ได้มนุษย์สมบัติขอให้ได้สวรรค์สมบัติไม่ต้องขอนะครับขอจงเป็นปัจจัยแก่พระนิพพานให้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเป็นเพียงทางผ่านเท่านั้นรวยแน่นอนไม่ต้องกลัวจะไม่รวยแต่อย่าติดอยู่แค่รวยไปไหนโน่น สวรรค์สมบัติผ่านอีกไหมผ่านไปไหนนิพพานสมบัติต้องไปถึงนิพพานสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเป็นเพียงทางผ่านข้าพเจ้าจะไปนิพพานสมบัติเพราะฉะนั้นการให้ทานอย่างถูกต้องนะเรียกว่าให้ทานอย่างถูกต้องนะครับส่งผลนับภพชาติไม่ถ้วนตอนนี้เอาเรื่องทานมาใหม่ ทานหนึ่งวัตถุทานสองอภัยทานทานนี่ครับเป็นได้ทั้ง noun และ verb ทานถ้าเป็น noun คือสิ่งของที่ให้ทาน ถ้าเป็น verb หมายถึงมหากุศลจิตที่เกิดในขณะที่เราให้ทาน ทานตัวนี้นะครับเป็นภาษาบาลีใช้เป็นนามก็ได้ใช้เป็นกิริยาก็ได้ ถ้าภาษาไทยล่ะอิ่มเลยครับถ้าภาษาไทยทานทานเข้าไปรับประทานเข้าไปนะทานตัวเดียวนะครับแปลว่าให้ ให้ทานตัวเดียวเป็นอะไรเป็นวัตถุเป็นวัตถุทานก็ได้แต่ทานอีกคำหนึ่งไม่ได้อธิบายคือทานที่เป็นกิริยาแปลว่าการให้ในขณะที่ให้มหากุศลจิตเกิดขึ้นนะครับอันนั้นคือทานที่เป็นกิริยานะแต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเอาต่อไปนะครับทานในจบแล้วศีลศีลไมบุญสำเร็จด้วยการอะไรครับรักษาศีลศีลไมบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลศีลในที่นี้ก็เอาศีลห้าพื้นฐานก่อนนะครับศีลห้านี้เรียกว่าวารีตศีลศีลคือข้อห้ามนะครับศีลก็จะมีสองอย่างนะครับอ้าวที่ไม่พอแล้ว ศีลหนึ่งศีลสอง ศีลหนึ่งก็คือวารีตหรือวาริตะวาริตศีลนะครับศีลคือข้อห้าม ศีลประเภทที่สองคือจารีตศีลศีลคือวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเพราะฉะนั้นอปัจจยนะตรงนี้เนี่ยอยู่ในจารีตศีลนะครับนะ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นบวชเป็นพระต้องรู้จักศีลสี่อย่าง แต่นี้แค่ศีลสองอย่างนะเพราะมันอยู่ในบุญกิริยาวัตถุสิบถ้าเอาสี่อย่างเนี่ยแล้วคืนนี้ไม่ได้จำวัด <laughs> อ้าวว่าตามศีลไม บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ศีล มีสองประเภท หนึ่งวารีตศีล ศีลคือข้อห้าม เช่นศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ศีลสามร้อยสิบเอ็ด อันนี้คือห้ามห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามพฤติผิดในกามเป็นต้นจารีตศีล ศีลคือวัฒนธรรมประเพณี อันดีงาม เช่นการอ่อนน้อมถ่อมตน การช่วยขวนขวายกิจต่างๆ การแสดงความเคารพ การแสดงการทำความสะอาด ปัดกวาด ลานพระเจดีย์ การต้อนรับอาคันตุกะ การดูแลเสนาสนะ มีทั้งหมดกี่ข้อ ข้อใหญ่ สิบสี่ ข้อ จารีตศีลนะครับ ศีลคือวัฒนธรรมประเพณี มีศีลอย่างหนึ่งที่จะขอแจ้งด่วน ศีลคือวัฒนธรรมการใช้ห้องน้ำ ข้อวัดปฏิบัติในการใช้ห้องน้ำมี สิบหก ข้อด้วยกัน ถ้าใช้ห้องน้ำตามศีลข้อนี้แล้วนะ สายชำระจะไม่หักไม่ขาด ตอนนี้ของเนรเนี่ยหักขาดกันหมดแล้ว <laughs> ยังแตก กระตุกกระชาก กระจุยกระจายหมด แต่ของพระยังเสียอันเดียว ยังขาดอันเดียวนะครับ ยังซ่อมไม่ทันนะ เดี๋ยวจะไปซ่อม
เนรลาม
อ๋อ เนนขึ้นตามไปใช้ใช่ไหมครับ เออ ก็จับลิงมาบวชนะ ก็ยังดีนะ มาบวชเนี่ยยังซนอยู่ในวัดนะ เออ มันก็ยังดีนะ โบราณก็บอก โอ้ย เซ่ออยู่ในวัดดีกว่าฉลาดอยู่ในซ่อง <laughs> ถ้าไม่มา ถ้าไม่ ถ้าไม่มายุ่งวิ่งอยู่ในวัดเนี่ย เด็กไปไหนครับ ติดเกม เล่นเกม นะ แล้วก็เสียสมาธิสั้น แล้วก็เสียการเรียน เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยเราอาจจะมองเด็ก เออ เนนเนี่ย ทำไมเนนพูดก็ไม่เพราะเลย กิริยามารยาทก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อยเลย ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย ได้เข้ามาสัมผัสในวัดเนี่ย จิตเป็นบุญเป็นกุศล อย่างน้อยเนี่ย เนนเขาได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้ว ยุคนี้สมัยนี้นะ ผมเข้าไปนั่งมาเย็น เข้าไปนั่งห้องเนน เอาเนนองค์นี้มาฟ้อง องค์นี้ฟ้อง เดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์ให้ทีละองค์ <laughs> ชอบแกล้งด้วยกันอะไรกันนะ เนนชอบแกล้ง เนนชอบ ก็ธรรมดาของเนน ธรรมชาติของเนนนะครับนะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ย อืม ก็คือวาริตศีลเข้าใจ แต่จารีตศีลจะไม่เข้าใจ จารีตศีลถ้าเราทำได้นะครับ คือวัฒนธรรมของผู้ดีนั่นแหละ คุณสมบัติของผู้ดี เสขียวัตร เจ็ดสิบห้า ข้อก็ดี ขันธกะวัตรนะ ขันธกะวัตร สิบสี่ เช่น ข้อวัดในการใช้ห้องน้ำ พอไปถึงห้องน้ำปุ๊บ ห้ามห่มจีวรไปด้วย จีวรต้องถอดอยู่ข้างนอก ถอดจีวรพาดไว้ที่ราวตากผ้าข้างนอก ถ้าจะเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วไปถึงปุ๊บ ถ้าใส่รองเท้าไปต้องถอดรองเท้าห้องน้ำข้างนอกไว้ แล้วก็ใส่รองเท้าห้องน้ำ พอเข้าไปถึงปุ๊บ ก็สำรวจตรวจสอบเลย ห้องน้ำสะอาดหรือไม่สะอาด ถ้าไม่สะอาดห้ามถอย ตามวินัยของพระนะครับ ห้องน้ำไม่สะอาดเปลี่ยนห้องไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ ห้ามถอย ถอยหนึ่งก้าว ปรับอาบัติทุกกฎแล้วครับ ห้ามถอยนะครับ ถ้าเห็นห้องน้ำไม่สะอาด ให้ทำในใจว่าใครหนอเอาบุญมาทิ้งไว้ให้เรา ใครหนอเอาบุญมาทิ้งไว้ให้เราต้องจัดการนะครับห้ามถอย นะแต่คิดได้อย่างนี้คือตามกฎระเบียบนะต้องดูแลให้สะอาดพอสะอาดเสร็จโอ้สบู่ล้างมือมีไหมอ่าน้ำขันน้ำมีไหมสายชำระมีไหมที่เช็ดดูให้เรียบร้อยแต่ถ้าเป็นห้องน้ำแบบที่ใช้ขันตักน้ำนะครับพอขันตักน้ำเสร็จห้ามหงายขันนะครับต้องคว่ำขัน ใช้ห้องน้ำเสร็จใช้เสร็จปุ๊บต้องคว่ำพอใช้ตักมาลาดเรียบร้อยแล้วต้องคว่ำถ้าระบบตักน้ำนะครับแต่ไอ้ระบบกดเนี่ยนะระบบกดปัจจุบันเนนก็ยังไม่รู้มันมีปุ่มสองปุ่มปุ่มเล็กกับปุ่มใหญ่ปุ่มเล็กถ้าปล่อยเบาให้กดปุ่มเล็กถ้าปอ่าถ้าปล่อยหนักให้กดปุ่มใหญ่น้ำจะไม่เปลืองแต่เนนก็กดทีเดียวสองปุ่ม <laughs> เพราะฉะนั้นก็ยากอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็คือ สมัยก่อนก็ใช้ขันน้ำ แต่ปัจจุบันไม่ใช่ขันน้ำใช้ขันใช้สบู่แล้วใช้ผ้าเช็ดมือและผ้าที่ใช้เช็ดมือในห้องน้ำต้องซักทุกวันแต่พอดีห้องน้ำของเราเนี่ยไม่มีไปห้อยเอาไว้นะเดี๋ยวใครจะรับภาระนะครับ ผ้าเช็ดมือหน้าห้องน้ำที่กุฏิผมมีอยู่ครบ ใครจะเอาบุญส่วนนี้
อาจารย์ครับ
เอาไปไว้หน้าห้องน้ำแล้วก็รับอย่างหนึ่งคือช่วยซักด้วย
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับเอามาไว้จะอยู่ได้กี่วันครับ
ครับ ไหนครับ
ผ้าเช็ดมือครับเดี๋ยวเนรเอาไปเช็ดเท้าอีกครับ
เออ <laughs> เอา ก็
อยากเอามาเลยครับ
อยากเอายังไม่เอาใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเค <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียสกับเนนเท่าไหร่หรอกอ่าปล่อยถือว่า อ่าสร้างขันติบารมีแล้วสงเคราะห์จริงๆเนี่ยเนนอย่าไปซีเรียสมากโยมต้องช่วยเนนเนนดื้อนักเดี๋ยวไม่เลียวตีก้นเลยเนนต้องขู่โยมต้องขู่เนนด้วยนะ
โอ้หลายเที่ยวไม่ฟังเลยครับ
ไม่ไม่เอาใช่ไหม
นะครับ
ไม่ฟัง
สายสายสายหัวแล้ววิ่งหนีนะครับ
สายหัววิ่งหนี <laughs> อ่าไม่เป็นไร
กวดไม่ทันนะดิ
ก็ยุคนี้สมัย นะยุคนี้สมัยนี้ก็ไม่เป็นไร
ห้าปีนะแต่ว่า
ก็กวดไม่ทันนะดิ
อืม
ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นก็ก็ตามธรรมชาตินะได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละของเนนอย่างน้อยๆไม่ไม่ไปติดเกมแล้วก็คุ้นกับพระศาสนาเดี๋ยวให้เขาคุ้นกว่านี้สักหน่อยก่อนนะแต่นี่มีเนนบางองค์ สามสี่ องค์มีแววดีมากตั้งอกตั้งใจฟังแล้วก็จำได้หมดนะแล้วก็ขึ้นเทศขึ้นบรรยายได้แล้วมี สามสี่ องค์แต่ที่เหลือนอกนั้นก็ยังเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะก็คิดเสียว่าเด็กนะเอาจีวรไปห่มเด็กนะ
ไปหาย
อ่ะครับเอาศีลไมยนะครับศีลไมยจะหมดเวลาแล้วจาริวาริศีลศีลคือข้อห้ามจาริศีลศีลคือวัฒนธรรมประเพณีเพราะฉะนั้นศีลคือวัฒนธรรมประเพณีนี่มีความสำคัญมากนะครับ ศีล สีเลนะสุขติยติ ศีลเหมือนเสาเข็ม สมาธิเหมือนโครงสร้างตึก ปัญญาเหมือนการประดับตกแต่งเหมือนการบิ้วภายใน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมองตึกสวยๆสักหลังหนึ่ง เสาเข็มของตึกคือศีล โครงสร้างของตึกคือสมาธิ การตกแต่งทำเรียบร้อยทั้งหมดคือปัญญานะครับ คือศีลสมาธิปัญญา ศีลคือเสาเข็มนะครับ ทุกอย่างกุศลทั้งปวงตั้งอยู่บนฐานของศีล ศีลนี่เป็นฐานทุกอย่างเลยนะ ปัจจุบันจะอุปมาให้เข้าใจง่าย เรือใหญ่อนุโมทนาด้วย นานๆจะเปิดแต่สักทีหนึ่งเรือใหญ่ นะครับอ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ ภาวนาใหม่ ภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ภาวนาแปลว่าอู้ยังไม่ได้แปลให้เลย ศีลแปลว่าปกตินะครับ ศีลแปลว่าปกติ ปกติสุขคือมีศีลห้า ศีลนี่แปลว่าปกติ แล้วก็ภาวนาแปลว่าการทำให้มีและการทำให้เจริญ นะครับ ภาวนาแปลว่าแปลตามนะครับ ภาวนา แปลว่าการทำให้มี และการทำให้เจริญ มีสองประการคือ หนึ่งสมถภาวนา สองวิปัสสนาภาวนา หนึ่งสมถภาวนา สองวิปัสสนาภาวนา ภาวนา มีสองประการคือ หนึ่งสมถภาวนา การทำจิตให้สงบ ด้วยวิธีสี่สิบอย่าง สองวิปัสสนาภาวนา การทำวิปัสสนา ด้วยการดูรูปนามขันธ์ห้า ให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ ภาวนา แปลว่าการทำสิ่งที่ไม่มี ให้มีขึ้น การทำสมาธิ ที่ยังไม่มี ให้มีขึ้น การทำวิปัสสนา ที่ยังไม่มี ให้มี ที่มีแล้ว ให้เจริญต่อไป ภาวนา แปลว่าการทำให้มี สิ่งที่มีแล้ว ทำให้เจริญต่อไป ภาวนา แปลว่าการทำสิ่งที่ไม่มี ให้มี ทำสิ่งที่มีแล้ว ให้เจริญต่อไป การเจริญภาวนา คือการทำสิ่งที่ไม่มี ให้มีขึ้น ทำสิ่งที่มีแล้ว ให้เจริญต่อไป มีสองประการคือ สมถภาวนา ทำจิตให้สงบ วิปัสสนาภาวนา
วิปัสสนาภาวนา
ดูรูปนามขันธ์ห้า
ดูรูปนามขันธ์ห้า
ให้เห็นไตรลักษณ์
ให้เห็นไตรลักษณ์
เอาแค่นี้ก่อนนะครับอปจายนะ
อปจายนะ
อ่อนน้อมถ่อมตน
อ่อนน้อมถ่อมตน
อ่อนน้อมถ่อมตนคำว่าอ่อนน้อม เวลาจะเดินต่อหน้าพระเถระเราก็